ค่ะ สวัสดีค่ะหยกเองนะคะ วันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องทำซึ่งภารกิจนี้ต้องทำเป็นเวลา สาม วัน ในเวลา สาม วันนี้ ภารกิจที่เราจะทำคือ ดื่มน้ำเต้าหู้เป็นเวลา สาม วัน ไม่ว่าจะเช้ากลางวัน เย็น เราจะดื่มแค่น้ำเต้าหู้ ก่อนดื่มเราต้องไปชั่งน้ำหนักดูก่อนว่าน้ำหนักเรากี่กิโล และหลังดื่มน้ำหนักกี่กิโลค่ะ เราไปซื้อน้ำเต้าหู้แล้วไปชั่งน้ำหนักเลยค่ะ เราต้องพูดธรรมดาตั้งแต่นี้ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะเช้าที่สองนะคะมื้อแรกกันเลยเริ่มดื่มปิด ถ้าใครอยู่ระหว่างก็สามารถกินโยเกิร์ตได้นะคะหรือกินอาหารพวกไอ้ถั่วพวกธัญพืชก็ได้ค่ะ แล้ว มื้อสุดท้ายของที่สามค่ะพอเราดื่มเสร็จก็จะเอาไปชั่งน้ำหนักกันว่าลดลงกี่กิโลหรือกี่ขีด ไปแล้ว เราไปชั่งดูน้ำหนักเลยว่าลดลงเท่าไหร่กี่กิโลหรือกี่ขีดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ออกไปชั่งน้ำหนักมาแล้วค่ะปรากฏว่าน้ำหนักลง ศูนย์จุดหก หรือว่า หก ขีดนะคะ วิธีนี้อยู่เคยทำมาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง นี่คือครั้งที่สาม ครั้งแรกลงไปประมาณ สามโล ครั้งที่สองก็ลงไปประมาณโลครึ่ง ครั้งนี้ลงแค่หกขีด ก็มี หลุดบ้างค่ะ ก็นี้ก็ติดตาม ด้วยนะคะว่าคลิปหน้าจะลงคลิปอะไร ขอบคุณค่ะ